นะครับกลุ่มรักประชาธิปไตยนะครับกำลังเดินทางมาที่ กระทรวงต่างประเทศของญี่ปุ่นนะครับเพื่อยืนยันและในการต่อสู้ในครั้งนี้ครับเพื่อไม่เอารัฐธรรมนูญของโจรนะครับ พวกเราเดินทางมาถึงนะครับรอการ ชุมนุมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ขาเตี้ย เขามาไกล
สู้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  นะครับมวลชนนะครับที่
ขายไม่ทัน
รักประชาธิปไตยนะครับ ต่อต้านเผด็จการ นะครับตอนนี้นะครับ ได้เดินทางมาถึงโตเกียวนะครับ สถาน
เดี๋ยวส่งให้ด้วยนะ
กระทรวงต่างประเทศของประเทศญี่ปุ่นนะครับเพื่อมานะครับรณรงค์ในการ ไม่รับร่างรัฐธรรมนูญนะครับ แล้วก็ขับไล่คสช.นะครับ พี่น้องชาวไทยนะครับวันนี้พวกเรานะครับถึงแม้จะอยู่ต่างประเทศนะครับพวกเราไม่ ทอดทิ้งประเทศไทยนะครับพวกเราจะทำทุกวิถีทางเพื่อจะให้ประเทศไทย ได้ประชาธิปไตยสมบูรณ์นะครับ นะครับตอนนี้นะครับ ขบวนการประชาธิปไตยนะครับ
เอาละพี่น้อง
พี่น้องชาวไทยในต่างประเทศประเทศญี่ปุ่นนะครับตอนนี้ได้มารวมตัวกันนะครับที่หน้ากระทรวงต่างประเทศ ของญี่ปุ่นนะครับ ก็เพื่อ
พี่น้องครับ
นะครับ
ประเทศไทยของเราตอนนี้ตกอยู่ในมือของโจร ดังนั้นระบบอะไรทุกอย่าง โจรก็เป็นคนตั้ง โจรก็เป็นคนทำ โดยเฉพาะกฎหมายที่ไม่เป็นมาตรฐานแบบสากล ที่ทั่วโลกเขาใช้กัน เพราะใช้ปกป้องพวกพ้องของตัวเองให้หลุดพ้นคดีต่างๆหลายคดี แต่เอามาใช้บังคับใช้ พวกเห็นต่างพวกฝ่ายตรงข้ามยังไม่ถูกต้อง ทั้งที่รัฐบาลหลายประเทศ ได้ท้วงติง ไปหลายรอบ แต่รัฐบาลไทย รัฐบาลโจร ก็ไม่เคยฟังเสียงท้วงติง และตอนนี้ ยังพากันร่างรัฐธรรมนูญ มาใหม่ และจะบังคับ
ถ่ายรูปมันถ่ายไม่ได้พี่
ไปลงประชามติ ลอง รับรอง ถ้ารัฐธรรมนูญผ่านก็จะได้ไปอวดไปอ้างกับต่างประเทศว่าประชาชนยอมรับ ทั้งที่ความเป็นจริง หาอย่างนั้นไม่ประชาชนออกมาแสดงความคิดเห็น ที่ไม่เห็นด้วย ก็เอาทหารตำรวจไปข่มขู่ ถ้าไม่ฟังก็จะไปติดคุก โดยเฉพาะกลุ่มนักศึกษา ซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่ ที่มีการศึกษา เป็นอนาคตของชาติ
กา no vote นะครับ โหวต no ไม่ใช่ no vote นะครับโหวต no นะครับ คือเราต้องบอกให้พี่น้องขยายข่าวไปเมืองไทยนะครับบอกว่ากาไม่เอารัฐธรรมนูญโจรนี้ขึ้นมานะครับเราจะต้องเขียนเองทำเอง นะครับฉะนั้น เราหยุดแค่นี้เราไม่ใช่อยู่แค่นี้กลับไปบ้านแล้วก็ไปหยุดก็ไม่ได้นะครับเราก็ต้องช่วยกัน นะครับมันก็ทุกอย่างที่มันจะทำทหารมันอยากทำอะไรมันก็ทำเรือดำน้ำมันมาทำหาอะไรใช่ไหมมันจะไปจับปลาเหรอมันจะไปทำอะไรใช่ไหม
ประชาชนจะตายหมดแล้ว
กองทัพอากาศก็จะไป กองทัพอากาศก็จะไปซื้อเครื่องบินมันจะมาสู้กับใครเพราะมันต้องการสู้กับพวกเราไงใช่ไหมมันเตรียมไว้เพื่อสู้กับพวกเรา
ชี 200 ก็ใช้งานได้ดีดี
นะครับฉะนั้นพวกเรานะครับช่วยกันนะครับไม่ว่าที่นี่เราก็ช่วยขยับขยายจากเพื่อนฝูงไปนะครับ มือถือของท่านคืออาวุธสำคัญที่สุดนะครับ มือถือของท่านเราจะต้องสู้ด้วย
ยาโท ออกมารณรงค์ให้คนออกไปใช้สิทธิ์ของตัวเองให้ถูกต้อง ตามกฎหมายแบบประชาธิปไตย รัฐบาล ก็ให้ทหารตำรวจ จับไปติดคุก แบบล่ามโซ่ ทุกคนทำเหมือนว่าน้องๆเขาเป็นโจรผู้ร้าย ข้อหาร้ายแรงมาก ดังนั้นพวกเราก็เป็นคนไทยสัญชาติไทยอย่างถูกต้อง ที่มาทำมาหากินอยู่ในประเทศญี่ปุ่น จึงทนไม่ได้ที่เห็นคนไทยถูกกดขี่ถูกรังแก จากภาครัฐอย่างไม่ถูกต้อง และไม่เป็นธรรม พวกเราจึงรวมตัวกันมาที่หน้ากระทรวงต่างประเทศญี่ปุ่น เพื่อจะให้คนญี่ปุ่นได้รับทราบและคนทั่วโลกให้รับรู้ ถึงความเดือดร้อน ของพี่น้องที่อยู่ประเทศไทย สิทธิเสรีภาพของคนไทยต้องได้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมกันทุกคน อำนาจประชาธิปไตย ต้องเป็นของประชาชนคนไทยทุกคน และพวกเราทุกคนที่มาวันนี้ ขอประณามรัฐบาลเผด็จการ และไม่ขอยอมรับ เผด็จการรัฐประหาร และไม่ยอมรับ รัฐบาลโจร รัฐมนตรีโจร เผด็จการจงพินาศประชาธิปไตยจงเจริญ ผมมีภาพประกอบครับ
ประมาณ33หรือ34คน
ภาพนี้นักศึกษา
ก็รีบถ่ายรีบกลับ
ภาพนี้นักศึกษาคนนี้จบปริญญาโท ออกมารณรงค์อย่างถูกกฎหมายไม่ผิดกฎหมาย ให้คนไปใช้สิทธิ์ของตัวเองให้ถูกต้อง แต่รัฐบาลโจรส่งทหารกับตำรวจ มาฉุดกระชาก ลากไปจับไป แบบนี้ครับ แถม นี่ครับ
พี่โยธิน
ดูภาพ
พี่โยธินหันหน้ามาทางนี้ครับ
ดูภาพนะครับ อันนี้คือนักศึกษาที่ไปด้วยความบริสุทธิ์ใจไปเรียกร้องให้คนลงรณรงค์ให้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งอย่างถูกต้อง แต่รัฐบาลโจรก็ไปจับ แถมไม่พอยิ่งร้ายไปกว่านั้น เป็นภาพนี้ครับพี่น้องยอมรับได้ไหมครับนักศึกษาไม่ใช่โจรผู้ร้ายจับล่ามโซ่ ล่ามโซ่ทุกคนครับเหมือนผู้ต้องหาที่มีข้อหาที่ร้ายสกัดที่ประเทศอื่นเขาไม่ทำกันแต่ประเทศไทยทำนี่ฮะพวกเรารับไม่ได้ยังมีอีกหลายเยอะยังมีหลายข้อหลายอย่างหลายเรื่องที่พวกเขาทำ ฝ่ายตรงข้ามทำอะไรผิดหมด แต่พวกที่พวกตัวเองทำอะไร ถึงจะเป็นข้อหาทกันก็ไม่ผิดอันนี้ดูนะครับ น้องๆของนักศึกษาถึงจะปล่อยตัวโดยความกดดันของต่างประเทศ แต่ตอนนี้ ก็ทำให้เขามีปมด้อยมีตราบาปที่จับเขาล่ามโซ่ เหมือนผู้ต้องหา ร้ายกาจดูนี่ฮะ พี่น้องครับ ดูสิครับประเทศไทยทำกับคนบริสุทธิ์ทำกับคนมีการศึกษาที่เขามารณรงค์ ครับ นี่ฮะ ยังมีอีกเยอะครับแต่ผมจะขึ้นมาได้แค่นี้ผมทำได้แค่นี้ให้ทุกคนได้ทราบ ครับ นี่นะฮะ นักศึกษาผู้บริสุทธิ์จับล่ามโซ่หมดครับนักศึกษาล่ามโซ่หมดที่ประเทศไหนเขาไม่ทำกัน ดังนั้นเรามาต่อสู้วันนี้ เรามาต่อสู้วันนี้เรามาแสดงพลัง รัฐธรรมนูญโจรเอาไหมครับ ไม่เอารัฐบาลโจรเอาไหมครับไม่เอาประยุทธ์เอาไหมครับไม่เอาประยุทธ์เอาไหมครับไม่เอาประยุทธ์เอาไหมครับไม่ประยุทธ์ ประยุทธ์ ประยุทธ์ อำมาตย์ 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 ประยุทธ์ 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 ครับขอบคุณมากครับ เอาเชิญครับ
คุณน้อยพูดหน่อยพูดหน่อยพูดหน่อย
สักหน่อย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 
นะครับมาช่วยกันนะครับตอนนี้นะครับเขาได้โอกาสประมาณ30 นาทีนะครับ เลยครับ
ครับอาริกาโตโกไซมัส คือพวกเราอยู่ต่างแดนต่างประเทศ อัดอั้นตันใจครับคือ ถึงจะอยู่ ต่างประเทศพวกเราวันนี้ก็มาชุมนุมเพื่อเรียกร้อง ให้ประเทศของเราสงบ รัฐบาลที่ ไม่ใช่มาจากการเลือกตั้งพวกเราก็ไม่ยอมรับ พวกเราคือไม่ยอมรับครับ ขอบคุณครับอาริกาโตโกไซมัสขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาคุณน้อยคุณน้อย
ครับนี่คือ พี่น้อง ที่อยู่ต่างประเทศ สู้เพื่อประชาธิปไตย
ไม่ให้เกินเส้นขาวไม่ให้เกินเส้นนี้เอานี่มา ไม่ก็ให้ข้างหลังอ่ะชู ให้ยาวไปเลย เขาไม่ให้เกิน
ข้างหลังข้างหลัง
วันนี้มาที่กระทรวงการ
ถ้าเมื่อยก็เอาลง
ไม่ได้ไอ้ธงอ่ะ ธงมีสองอันนะ
พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศ สู้ๆไม่เอารัฐบาล ที่มาจาก การทำ รัฐประหาร
เอาตัวนี้เอาไปอันก่อนดีไหม
ไม่เอารัฐธรรมนูญของ คสช.คือรัฐบาล ของกบฏ ที่ไม่ใช่มาจากการเลือกตั้งครับพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศเช่นญี่ปุ่นวันนี้ ออกมาแสดงสิทธิ์
อาจารย์หวานจะถ่ายทอดเปล่า
ออกมาแสดงสิทธิ์ออกมาแสดง ความเรียกร้อง
ไปงาน หวาน งะ อย่าเร็วอย่าเร็วช้า
นี่เริ่มได้ใช่ไหม
ให้เห็นหน้า
ตกลง โชคมีแถลงการของพี่โชคไหม อ่านเลย
อาจารย์น้อยอ่านอยู่
พี่น้อยอ่านเลย
ตอนนี้เลยเหรอครับ
เขาให้เริ่มเลยพี่
เดี๋ยวหรือว่าผมเอาก่อน
ผมใส่ป้ายไปไหนแล้ว
ข่าวไปไหนเนี่ย
ไม่มา
ข่าวไปไหนหมอมากนะ ติดธุระค่ะ ทำงานค่ะ
กาโนโหวตนะครับ โหวตโนไม่ใช่โนโหวตนะครับโหวตโน นะครับ คือเราต้องบอกให้พี่น้องขยายข่าวไปเมืองไทย นะครับบอกว่ากาไม่เอารัฐธรรมนูญตัวนี้ขึ้นมานะครับเราจะต้องเขียนเองทำเอง นะครับฉะนั้น เราหยุดแค่นี้เราไม่ได้อยู่แค่นี้กลับไปบ้านแล้วก็ไปหยุดก็ไม่ได้นะครับ มันก็ทุกอย่างที่มันจะทำทหารมันอยากทำอะไรมันก็ทำเรือดำน้ำมันมาทำหาอะไรไม่ได้ไปจับปลาเหรอจะไปทำอะไรใช่ไหม
ตายหมดแล้ว
กองทัพอากาศ ก็จะ กองทัพอากาศก็จะไปซื้อเครื่องบินมาสู้กับใครเพราะมันต้องการสู้กับพวกเราไงแต่มันเตรียมไว้
200ก็ใช้งานได้
เอาเรียกดังๆเสียงไม่เรียกดัง
เรานะครับช่วยกันนะครับไม่ว่าที่นี่เราก็ช่วยขยับขยายจากเพื่อนฝูงไปนะครับ มือถือของท่านคืออาวุธสำคัญที่สุดนะครับมือถือของท่าน เราจะต้องสู้ด้วย